ต่างชาติกำลังถกกันใหญ่ถึงประเด็นนี้เลยครับว่าเป็นไปได้เหรอที่อยู่ที่เมืองไทยจะดีกว่าสหรัฐอเมริกา จากคำถามทำไมไทยน่าอยู่กว่าสหรัฐอเมริกา ซึ่งชาวต่างชาติก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ โดยเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีต่างชาติคนหนึ่งเขายกตัวอย่าง ให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่แตกต่างนะครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาไม่สามารถที่จะออกมาทานข้าวนอกบ้านในทุกๆวันได้ โดยในเรื่องของการทานข้าวนอกบ้านเนี่ยครับก็เป็นหัวข้อที่ต่างชาติก็มาถกกันเยอะนะครับ โดยเจ้าของคอมเมนต์ต้นทางเลยเขาบอกว่า ด้วยความที่ประเทศไทยค่าครองชีพถูกกว่า ผมเองสามารถออกไปนอกบ้านในช่วงเวลายามเย็น ไปหาทานอะไรก็ได้ตามต้องการ ไปที่ร้านอาหารดีๆ หรือจะเป็นร้านอาหารทั่วๆไป หรือจะเป็นร้านอาหารสุดหรูไปเลยเมื่อมองแล้วก็เทียบกับมาตรฐานในอเมริกา ผมสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ในทุกวี่ทุกวัน หรืออาจจะเป็นทุกมื้ออาหารได้เลย ผมอยู่ที่เมืองไทยด้วยการใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ผมอยู่ที่อเมริกาด้วยการใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ ในสหรัฐอเมริกาหรือการใช้ชีวิตในนิวยอร์กผมอาจจะอยู่กับอาหารแช่แข็ง หรือไม่ก็อาหารที่อาจจะต้องปรุงขึ้นมาเองด้วยฝีมือการทำอาหารที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ของผม แน่นอนว่าเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงความอร่อยเลย ผมทำอาหารได้ไม่ค่อยอร่อย แต่ผมจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นจำเป็นที่จะต้องทำอาหารเอง เรียนรู้ที่จะต้องทำอาหารเองให้ได้ เพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่ไม่ได้มีอยู่อย่างมากมาย การใช้ชีวิตการกินการอยู่ของผมก็เลยเป็นในลักษณะนั้น แต่บริบทการใช้ชีวิตมาถึงประเทศไทยก็ต่างกันจนตรงกันข้ามแบบมากๆเลยทีเดียว ผมพบว่าเงินของผมจำนวนเท่าๆเดิมนะมันไปได้ไกลกว่า ผมสามารถไปนั่งร้านอาหารได้ตามต้องการ จะดื่มได้ก็ดื่มได้ตามต้องการเลยโดยที่ไม่ต้องคิดว่า ผมจะหมดเงินได้เท่าไหร่ ซึ่งบางทีก็ใช้เงินในระดับที่น้อยกว่าการทำกับข้าวเองในชีวิตในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กซะอีก แต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำได้ในกรุงเทพด้วยเช่นกันนะ กรุงเทพนั้นเป็นเหมือนนิวยอร์กในเวอร์ชั่นที่ทำให้ผมเข้าถึงร้านอาหารได้มากกว่า ในนิวยอร์กผมไม่สามารถจะนั่งร้านอาหารได้ทุกวัน แต่กรุงเทพมอบประสบการณ์แบบนั้นให้กับผมได้ทุกวันเลยทีเดียว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า นั่นเป็นคำตอบที่คาดไม่ถึงจริงๆ ความน่าอยู่ของคุณเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือเรื่องของการไปทานข้าวนอกบ้านอย่างนั้นสินะ โทษทีสำหรับผมอาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นกับอาหารไทยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำหรับผมไม่ค่อยมีเหตุผลมากนัก ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า ประเด็นก็คือการออกไปทานข้าวนอกบ้านในไทยไม่ได้มีแค่อาหารไทยนะสิ อาหารตะวันตกในแบบที่คุณต้องการก็มี หรือแม้กระทั่งร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง หรือจะเป็นร้านทางเลือกมากมายที่มีราคาถูกกว่าสำหรับผมมันเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่อยู่นะ ต่อให้คุณมองไม่เห็นก็ตาม ซึ่งถ้าคุณเป็นคนฐานะธรรมดาทั่วๆไปในสหรัฐอเมริกา คุณก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านแล้วก็กินข้าวอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียว หรือเต็มที่อาจจะได้ฟาสต์ฟู้ดในราคาที่แพงสักหน่อย แล้วก็กินเพื่อดำรงอยู่ของชีวิตประจำวันของคุณ แต่ที่เมืองไทยประเด็นก็คือมีทางเลือกให้คุณมากกว่านั้นไง คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งทำอาหารเอง หรือกินอาหารแช่แข็งหรือไม่ก็กินฟาสต์ฟู้ด คุณเอาเงินที่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นในสหรัฐอเมริกามากินข้าวที่เมืองไทย คุณแทบจะนั่งอยู่ที่ร้านอาหารได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็ให้เหตุผลว่าเมืองไทยดีกว่าสหรัฐอเมริกายังไงบ้างนะครับ เป็นเหตุผลของความผ่อนคลายในการดำรงชีวิตนะครับ เขาให้ความเห็นนะครับว่า ผมชอบประเทศไทยอยู่อย่างหนึ่งนะ ตอนที่ผมอยู่ที่กรุงเทพ ผมเห็นได้เลยว่านี่คือวัฒนธรรมที่เป็นมิตร และทุกคนต่างอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นบริบทที่แตกต่างจากสหรัฐอเมริกา คือคนไทยใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ ก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายกว่าสังคมอเมริกัน อาจจะด้วยวัฒนธรรมในการส่งรอยยิ้มของคนไทยที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นๆ ความเร่งรีบผมก็เลยมองไม่เห็นอีกต่อไป คือมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนเร่งรีบเหมือนที่เกิดขึ้นในหลายๆเมืองในสหรัฐอเมริกา ที่คนในเมืองใหญ่จะมีความเร่งรีบและมีการแข่งขันที่สูง แต่เรื่องนี้ผมเห็นได้แม้กระทั่งกรุงเทพนะ กรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามบรรยากาศก็ยังดูผ่อนคลายมากกว่า เรื่องนี้มีคนโต้แย้งครับก็บอกว่า คุณเพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพในโซนของนักท่องเที่ยวหรือไม่ คุณไม่ได้เห็นในโซนพื้นที่ของคนที่ทำงานออฟฟิศหรือคนที่ทำงานในชีวิตประจำวันในกรุงเทพจริง ๆ คุณไปที่กรุงเทพมหานครคุณก็ไปอยู่ในย่านที่มีชาวต่างชาติมากมายอยู่เต็มไปหมด แน่นอนว่านั่นน่ะก็เต็มไปด้วยคนที่เข้ามาพักผ่อนเข้ามาผ่อนคลายอยู่แล้ว บรรยากาศโดยรวมมันก็เลยเป็นแบบนั้น แต่พอคุณเห็นในชีวิตประจำวันของคุณที่สหรัฐอเมริกา คุณก็อาจจะเห็นวิถีชีวิตของการไปทำงาน วิถีชีวิตของการที่จะทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำมืดอะไรแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่คุณเจอจริง ๆ แต่พอมาที่กรุงเทพคุณก็อยู่ในย่านที่นักท่องเที่ยวเยอะ และอาจจะนั่งกินข้าวร้านอาหารที่ต้องการได้อย่างอิสระ อย่างที่คอมเมนต์แรกๆพูดมา แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยอย่างแท้จริงยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายนะ ไม่ใช่มีแค่คนที่อยู่ในภาคของการท่องเที่ยวเท่านั้น คือคุณมองในมุมของการไปเที่ยวแล้วก็ไปอยู่กับนักท่องเที่ยวด้วยกัน มันก็เลยรู้สึกผ่อนคลายก็เท่านั้นนั่นแหละ ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่า เมืองไทยดีกว่าในเรื่องของการเข้าถึงบริการด้วยเช่นกัน อย่างเช่นการที่คุณจะจ้างใครสักคนไปซื้ออาหารให้คุณแล้วก็เอามาส่งให้คุณ นั่นคือสิ่งที่ทำได้ในประเทศไทยและคุณก็สบายมากๆรอรับอาหารได้เลย แต่ที่สหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งจะจ้างรถสักคันเพื่อที่จะรับคุณแล้วก็ไปส่งอีกที่ มันก็เริ่มมีราคาที่สูงจนเกินที่จะเข้าถึงได้แล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ขนาดนั้น แต่โดยทั่วไปสิ่งที่โดยเฉลี่ยประเทศไทยทำได้ดีกว่าเมื่อพูดถึงบริการที่เป็นแบบ 24 ชั่วโมง ในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยแทบจะเข้าถึงบริการต่าง ๆ ที่เป็น 24 ชั่วโมงได้เยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมด และก็พบได้บ่อยมาก ๆ ผมคิดว่าส่วนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางวัน หรือใช้ชีวิตในช่วงเวลายามค่ำคืน คุณจะรู้สึกว่าชีวิตประจำวันสะดวกสบายได้มากกว่าสหรัฐอเมริกาไปซะแล้ว แน่นอนหากคุณจะเปรียบเทียบเมืองใหญ่ ในสหรัฐอเมริกาหลาย ๆ แห่งก็มีการพัฒนาที่สูง แต่ความสะดวกสบายเป็นคนละเรื่องกับการพัฒนาที่สูงเลยนะ ต้องยอมรับตามตรงว่าผมเห็นบริการที่ให้บริการ 24 ชั่วโมง ได้เยอะกว่าในประเทศไทยเมื่อเทียบพื้นที่ต่อพื้นที่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งเช่นเคยนะครับ ก็บอกว่า เป็นเพราะรูปแบบธุรกิจในประเทศไทยนิยมที่จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า หรืออาจจะเป็นตามแหล่งท่องเที่ยวด้วย ก็เลยทำให้คุณเจอกับร้านที่เปิดให้บริการตลอดไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านสะดวกซื้อ หรือบริการต่างๆที่มีอยู่ตลอดเวลา แต่เรื่องนี้ผมก็ยอมรับเลยว่าเมืองไทยสะดวกสบายมากกว่าก็จริง และไปพื้นที่ไหนก็สามารถเจอได้หมด แต่ประเด็นก็คือสหรัฐอเมริกานั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ การจะทำให้ความสะดวกแบบนั้นเข้าถึงทุกพื้นที่ในทุกๆ 1 กิโลเมตร มันคงเป็นไปไม่ได้ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าคุณเชื่อไหม ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการไปอยู่ที่เมืองไทยนะปลอดภัยกว่าสหรัฐอเมริกาแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเริ่มจะห่วงและก็ชอบเมืองไทยมากกว่าด้วย ผมรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเมื่อไปหลายๆพื้นที่ของประเทศไทย ต่อให้คุณบอกว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวก็เถอะ ผมยังไม่เคยไปพื้นที่ชนบทของไทยอย่างเป็นจริงเป็นจังนะ แต่จากการไปเที่ยวเมืองไทยมา ผมคิดว่าหลายๆพื้นที่ความปลอดภัยที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของไทยนั้นดีกว่าในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับการเดินเล่นในตัวเมือง หรือไปตามพื้นที่ตัวเมืองต่างๆ ผมบอกได้เลยว่าอุ่นใจมากกว่ากับหลายๆพื้นที่ในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่แค่บางพื้นที่เท่านั้น โดยความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่าไทยทำได้ดีกว่า ประเทศไทยทำได้ดีกว่าในเรื่องของการจัดการอาชญากรรมเหรอ ในตอนแรกผมไม่อยากจะเชื่อจนไปเห็นกับตาจริงๆ คือการอยู่ที่ประเทศไทยให้ความรู้สึกปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนก็ตาม โดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเรื่องของความปลอดภัย เรื่องนี้เป็นปัญหาระดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเองต่างหาก ในบางย่านมีเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรม มันก็เลยทำให้ไม่ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามกรุงเทพหรือพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย คาดว่าในแต่ละพื้นที่น่าจะได้รับการดูแลที่ทั่วถึงมากกว่า มันก็เลยทำให้แม้แต่ย่านท่องเที่ยวของพวกเขาเอง ในตัวเมืองของไทยเองก็เลยดูให้ความรู้สึกปลอดภัย ขณะที่ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยยึดติดในเรื่องของความน่าอยู่นะ ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าเมืองไทยน่าอยู่เป็นสิ่งที่ผมยอมรับอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ การที่คุณเจ็บป่วยขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง แล้วถ้าคุณอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วไปอยู่ที่ประเทศไทย ก็คงต้องบอกว่าไปอยู่ที่ประเทศไทยก็คงจะดีกว่า เพราะมีความเป็นไปได้ที่ค่ารักษาตัวในประเทศไทยอาจจะถูกกว่า การจ่ายประกันสุขภาพมาตลอดทั้งชีวิตในสหรัฐอเมริกา ผมเห็นชาวอเมริกันหลายๆคนไปอยู่ที่ประเทศไทยก็ไม่เห็นมีใครจะหมดตัวเพราะการรักษาตัวที่เมืองไทยเลยนะ เผลอๆพวกเขาจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบายกว่าซะด้วยซ้ำถ้าคุณเป็นคนที่กำลังเจ็บป่วยและต้องการเข้ารับการรักษา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไทยทำได้ดีกว่าจริงๆ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกนะครับว่า คุณก็อย่าลืมสิว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของค่าครองชีพที่ถูกกว่านะ เพราะประเทศไทยค่าครองชีพถูกกว่าก็เลยทำให้คุณได้รับสิ่งนี้ได้ หรือจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาเลยซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าด้วยความที่ค่าครองชีพถูกกว่า คุณจ่ายทุกอย่างได้ถูกกว่าหมดเลย มันก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างนั้นดีกว่าไปหมด โดยเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาบอกว่า เรื่องค่าครองชีพถูกมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้อีกประเทศจะดีกว่าอีกประเทศได้ เพราะไม่เช่นนั้นในหลาย ๆ ประเทศในเอเชียใต้ที่ราคาค่าครองชีพถูกกว่าประเทศไทย หรือแม้แต่เวียดนามหรือประเทศข้างเคียงของพวกเขาอาจจะมีราคาที่ถูกกว่า แต่ทำไมถึงไม่สามารถดีกว่าได้ ประเทศไทยมีมาตรฐานหลาย ๆ อย่างที่เหมือนในสหรัฐอเมริกาหรืออย่างน้อย ๆ ก็เกือบจะใกล้เคียง แต่ขณะเดียวกันพวกเขายังมีค่าครองชีพที่ถูกกว่า มันต้องรับไปพร้อมๆกันในทั้งสองสิ่งนี้ มันถึงจะสามารถดีกว่าได้ เพราะถ้าค่าครองชีพถูกกว่าเพียงอย่างเดียว มันไม่อาจที่จะทำให้ดีกว่าสหรัฐอเมริกาได้อย่างแน่นอน อย่างเรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าถ้าพูดถึงเรื่องอาหารก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกัน ในสหรัฐอเมริกาแฮมเบอร์เกอร์ในราคา 3 ดอลลาร์คุณอาจจะได้แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดาทั่วๆไปที่เป็นมาตรฐานปกติ หรืออาจจะแทบซื้อไม่ได้เลยในมาตรฐานที่ดีขึ้นมาหน่อย แต่พอเป็นที่ประเทศไทยกับราคา 3 ดอลลาร์คุณได้แฮมเบอร์เกอร์ที่วัตถุดิบชั้นดีมากกว่ามาก ที่เห็นที่ผมอธิบายก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาที่ถูกกว่าเพียงอย่างเดียว แต่เป็นคุณภาพที่ได้รับที่ดีกว่าด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นประเทศที่ราคาถูกแต่มาตรฐานที่ได้รับนั้นตกลงไปมาก ผมเองก็คงไม่ได้บอกว่าที่นั่นจะดีกว่าได้แต่อย่างใดนะ ขณะที่ต่างชาติคนถัดมาครับก็บอกว่า ข้อดีของประเทศไทยอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากเกินไปด้วยก็เป็นได้นะ สหรัฐอเมริกานั้นแม้ว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่อย่างมากมาย แต่ด้วยความที่พื้นที่ขนาดใหญ่ ผมจะไปที่ชายหาดสักแห่งผมต้องเดินทางเป็นวันๆหรืออาจจะ 2-3 วัน เพื่อที่จะไปถึงชายหาดสักแห่งที่ใกล้ที่สุดจากเมืองของผม แม้ว่าในสหรัฐอเมริกาจะเดินทางด้วยสายการบินได้ แต่ด้วยความที่ระยะทางที่มันห่างกันออกไปจนเกินไป ต้นทุนการเดินทางก็สูงไปด้วย แต่พอเป็นที่เมืองไทยด้วยความที่เป็นประเทศที่เล็กกว่ามาก ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาใหญ่เท่ารัฐรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะ แต่ด้วยความที่เป็นพื้นที่เล็กที่มีครบทุกอย่างทั้งทะเลภูเขาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเกาะต่างๆมากมาย นั่นเป็นเรื่องของความสะดวกในการเดินทางไปและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงไปด้วย คือถ้าเป็นในมุมของการไปเที่ยว ผมคิดว่าหลายๆ คนคงจะชอบประเทศไทยมากกว่าสหรัฐอเมริกามากๆเลย แม้ว่าสถานที่ในสหรัฐอเมริกาจะมีหลายที่ที่เจ๋งมากๆแค่ไหนก็ตาม แต่ประเทศไทยกลับให้ความรู้สึกว่านั่นน่ะคือความลงตัวมากกว่า ผมอยู่ที่กรุงเทพแล้วผมจะบินไปที่ทะเลตอนไหนก็ได้ตามต้องการโดยที่ผมไม่คิดเรื่องค่าใช้จ่ายหรือต้องจองตั๋วล่วงหน้าอะไรมากนัก ประสบการณ์แบบนี้คงทำไม่ได้ในสหรัฐอเมริกาแน่ๆ ขณะที่ความเห็นของบางคนนะครับก็เหมือนจะยังไม่เชื่อเรื่องความปลอดภัยที่มีอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับ เขาก็เข้ามาตั้งคำถามนะครับว่ามันเป็นไปได้เหรอที่ประเทศไทยจะปลอดภัยได้มากกว่า ในประเทศในแถบนั้นนะได้ยินชื่อเสียงอยู่ว่า มันไม่น่าจะปลอดภัยขนาดนั้นนะ พวกเขามีตำรวจกระจายอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่เทียบเท่าสหรัฐอเมริกาในขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็ถามถึงเรื่อง ของการที่มีการรักษาความปลอดภัย หรือว่าการเข้าถึงความปลอดภัยนั่นเองนะครับ เขาก็สงสัยนะครับว่าในไทยน่ะมีการเข้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เวลามีเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาอธิบายนะครับว่า อันที่จริงประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาในระดับที่สูงมากนะ ยิ่งได้เทียบกับสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากเลย แต่สิ่งที่ ไทยมีอยู่คือความพอดิบพอดีของทุกสิ่งทุกอย่าง โดยคนนี้นะครับก็เป็นเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะเขาบอกว่า ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กับผู้คนทั้งในเรื่องความปลอดภัยความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งคุณสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้เหมือนในสหรัฐอเมริกาเลย และเผลอๆการเข้าถึงความช่วยเหลืออาจจะรวดเร็วได้มากกว่าในสหรัฐอเมริกาถ้าคุณอยู่พื้นที่ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ แต่ในประเทศไทยต่อให้คุณอยู่ไกลจากเมืองใหญ่คุณก็เข้าถึงได้ง่ายอยู่ดี เพราะระยะทางมันไม่ค่อยจะห่างกันมากนัก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอาจจะห่างกันเป็นหลายร้อยไมล์ บางทีกว่าจะเข้าถึงความช่วยเหลือได้อาจจะช้าจนเกินไป แต่ที่ประเทศไทยมันน้อยมากๆเลยที่จะห่างจากความช่วยเหลือขนาดนั้น โอเค ถ้าคุณจะมองในแง่ของการพัฒนาเพียงอย่างเดียว แล้วก็มีผลต่อความปลอดภัย คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ประเทศไทยพัฒนาน้อยกว่าแต่ทุกอย่างนั้นไว้วางใจได้มากกว่าจากพื้นที่ที่น้อยกว่า อย่างเช่นเวลาที่คุณไปอยู่ที่เกาะสักแห่ง การเข้าถึงความปลอดภัยก็เข้าถึงได้ง่าย จากในพื้นที่เกาะแห่งนั้นที่มีครบทุกอย่าง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พัฒนาเทียบเท่าฮาวายหรือต้องมีทุกอย่างเจริญเติบโตเหมือนฮาวายอะไรขนาดนั้น แต่ก็ต้องรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่ามาตรฐานทุกๆอย่างที่มีแบบในสหรัฐอเมริกา ในไทยก็มีหมดเลยไม่ได้แตกต่างกันนัก ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนที่เข้ามาตอบกลับครับเขาบอกว่า แล้วคุณจะเหลือเชื่อว่าแม้แต่โรงพยาบาลในประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวต่างชาติใช้บริการกัน ยังเป็นมาตรฐานที่เหนือความคาดหมายและบริการที่อยู่ในระดับที่ดีกว่าในสหรัฐอเมริกาหลายๆแห่งที่คุณจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพมากมายมโหฬารคุณจะเหลือเชื่อเมื่อเจอกับโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทย คือมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาลแล้วผมคิดว่าบางทีเป็นโรงแรมได้เลย ขณะที่ต่างชาติคนถัดมาครับก็บอกว่าผมชอบความบริการ 24 ชั่วโมงที่เมืองไทยนี่แหละ ผมจำได้ดีเลยตอนที่ผมอยู่ที่เกาะสมุย ผมนึกอยากจะใช้บริการนวดไทยเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ ผมไปเวลาแบบสุ่มๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าพวกเขาปิดให้บริการกันตอนไหน แต่ผมจำได้ว่าผมไปเมื่อไหร่ก็เปิดให้บริการตลอดเลยทีเดียว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะบางทีคนไทยอาจจะเป็นคนขยันก็เป็นได้นะ โดยก็มีคนเข้ามาอธิบายนะครับว่าสิ่งนี้ก็คล้ายๆกับร้านฟาสต์ฟู้ดที่เปิดบริการ 24 ชั่วโมงแหละ ผมคิดว่าอาจจะเป็นพนักงานที่สลับกันทำงานในแต่ละช่วงเวลาซะมากกว่านะ แต่ที่ในประเทศไทยมักจะเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าพวกเขาเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ของประเทศไทยที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าประชากรเยอะมากพอหลายๆร้านก็สามารถให้บริการ 24 ชั่วโมงได้ และยิ่งที่คุณเห็นผมคาดเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวซะเป็นส่วนใหญ่ แน่นอนว่าแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมีคนใช้ชีวิตกันแทบตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในช่วงเวลากลางวันและก็ช่วงเวลากลางคืน ทำให้ในภาคของธุรกิจเองก็เลยเปิดให้บริการได้ตลอดนั่นเอง ความคิดเห็นถัดมานะครับก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็บอกว่า เป็นเพราะในประเทศไทยนะครับบังคับใช้กฎที่ไม่ค่อยเข้มงวดมากนัก ซึ่งก็ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเลยนะ เขาก็บอกนะครับว่า ในหลายสิ่งหลายๆอย่างคุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าปรับเลย เพราะคุณมีโอกาสจะเจอค่าปรับได้น้อยมากๆ หรือบางทีมันก็เบามากๆ ที่นั่นมีความยืดหยุ่นสูง และทุกอย่างก็จะดูสบายไปหมดเมื่อทุกอย่างไม่เข้มงวด สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม คิดอย่างไรกันบ้างโอ้โหคอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า มีต่างชาติหลายๆคนนะก็มองอย่างนั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็มองว่าเมืองไทยก็ให้ความอิสระกับพวกเขาได้ แต่ถ้าคิดมุมนั้นแบบเดียวก็คงจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะ บางคนก็อาจจะทำให้ปัญหาตามมาได้ กับความคิดที่ว่ามีอิสระมากเกินไปสำหรับวันนี้ จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ